สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะก็มีโอกาสนะครับผมไปเที่ยวกันนะครับวันนี้นะฮะจุดหมายของผมนะก็คือเกาะช้างนะฮะ นี่ครับไปกับหมูปังครับผมหมูปังขับรถนะฮะ ผมนั่งอยู่เฉยๆถ่ายคลิปนะครับก็ถึงท่าเรือแล้วครับอันนี้ท่าเรือที่ผมมาขึ้นนะก็จะเป็น ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับหรือเปล่าวะจำไม่ได้ละ ก็ตามนั้นเลยฮะตามป้ายเลยอันนี้ก็ซื้อตั๋วนะครับผม อ่าก็ทั้งคนทั้งรถนะครับก็ประมาณสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ อันนี้สามารถเอารถข้ามฝั่งไปที่เกาะได้นะครับผมแล้วนะครับอันนี้ผมจะกออย่างไวเลยนะครับอันนี้ก็เอารถขึ้นเรือนะครับเรือค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับแล้วก็
ถึงเวลาขึ้นเรือ
ด้านบนนะครับผมก็จะเป็นที่นั่งสำหรับคนนะครับเพราะว่ารถจอดอยู่ข้างล่างนะครับที่นั่งก็มีสองชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมที่อยู่บนเรือนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกาะช้างนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะฮะเหมือนประเทศประเทศหนึ่งเลยนะครับก็ถึงเกาะแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะ
และแล้ว
ขับรถนะครับไปหาข้าวกินนะครับผมผมจะบอกว่าที่เกาะนะครับผมโอ้โหทางค่อนข้างที่จะสุดยอดมากนะครับเพราะว่ามันขึ้นเขานะครับแล้วก็มีทางโค้งนะฮะอันตรายนะครับใครที่ไปนะครับก็ขับรถระวังระวังด้วยนะครับผมอันนี้เป็นห่วงจากผมเองนะครับ และผมก็ได้มาถึงน้ำตกคลองพูนะฮะเป็นสถานที่แรกนะครับที่ผมมานะครับค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากนะครับ แต่ที่ผมไปวันนี้นะครับมันน้ำมันไม่มีนะครับผมเนื่องจากมันเป็นหน้าแล้งอันนี้ก็ถ่ายหมูปังนะฮะด่าผมอยู่นะครับว่าพามาเดินเหนื่อยนะครับ นี่ฮะ น้ำก็จะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าไปช่วงช่วงหน้าร้อนนะครับก็จะมีแต่โขดหินนะครับผมเห็นไหมฮะ และแล้วนะฮะก็มาถึงที่พักนะครับที่พักนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า อาน่ารีสอร์ทแอนด์สปานะครับผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะฮะก็ลองไปค้นหากันดูนะครับห้องค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็มีระเบียงนะครับ หน้าระเบียงนะครับก็จะมีภูเขานะครับวิวค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็มีสระน้ำเล็กๆนะหรือว่าลงอ่างนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของรีสอร์ทนะครับผมก็ถ่าย insert มาให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหลังจากนี้เราสองคนจะไปที่ไหนต่อนะครับผมไปไปชมกัน
ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่ง
ตัดภาพมาที่ปังนะครับผมโอ้โหแดกน้ำสับปะรดแต่เช้าเลยนะครับอันนี้นะก็จะเป็นวันที่สองนะครับผมก็ได้ทำการไปคาเฟ่นะครับวันนี้ปังเป็นคนหานะครับเพราะว่าให้ผมหาผมหาไม่ได้หรอกครับ นะต้องให้เขาเป็นคนหาอันนี้ก็ มาถ่ายรูปกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงไป ตัดภาพมาที่จุดชมวิวนะครับวันนี้ผมก็ได้ขึ้นมาที่จุดชมวิวนะครับวิวค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพราะว่าเห็นภูเขาเห็นน้ำทะเลนี่ครับผม สวยมากแล้วก็กว้างมากนะครับใครที่ไปนะฮะอย่าพลาดนะครับผมจุดชมวิวอะไรสักอย่างนี่แหละผมลืมแล้ว เออก็ลองไปหาดูนะครับผม ตัดภาพมาที่ห้องพักคืนที่สองนะครับผม คืนที่สองนี้ผมก็จะนอนที่นี่นะครับก็จะมีสองเตียงนะครับมีแอร์มีทีวีมีตู้เย็นนะครับผมอ่าผมก็กะจะมานอนนะครับมานอนตอนบ่ายนะครับเพราะว่าบรรยากาศก็ที่จะดีแต่และแล้วนะครับ ผมก็ได้โดนปลุกนะครับเพื่อมาถ่ายรูปนะเนี่ยดูสีหน้าผมนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับโดนปลุกมาถ่ายรูปนะครับเซ็งมากเลยนะครับคนปลุกก็นี่เลยนะครับเดินนำหน้าไปเลยไปหาวิวนะครับแต่เราไปดูกันว่าวิวแล้วก็บรรยากาศห้องพักที่นี่เป็นยังไงไป แล้วพอตกดึกนะครับผมก็มานั่งกินหมูกระทะกันนะครับผมฟินมากนะครับมาเกาะแดกหมูกระทะนะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นอันจบทริปนะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายอะไรอีกแล้วนะฮะเหนื่อยนะครับถ่ายรูปเหนื่อยนะก็เลยไปนอนนะครับ อ่าก็จบทริปประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปนะครับผมก็ไปได้นะครับสวยมากนะครับที่นี่นะครับห้ามพลาดนะครับผมไว้เจอกันรอบหน้านะครับผมจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับไว้เจอกัน